จะสร้างระบบระเบียบวิธีคนหาพระโสดาบันความเป็นพระโสดาบันจากคนจริงๆและยืนยันสื่อกันรู้เรื่องรับรองกันได้กำลังพยายามกันอยู่นทีนี้ก็เลยเริ่มต้นจะทำกันใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรคนที่ทำก็ทำกันไปแล้วเอาเราจะเอาไปใช้ได้ อาตมาว่าเอาไปใช้ได้เพราะว่าเรามีความรู้รู้อยู่อาตมาก็จะดูอยู่เป็นที่ปรึกษาให้ช่วงเขา้าพรรษาน,นี้ระหว่างวันที่9วันไหนวันนี้เริ่มต้นระหว่างวันที่9กรกฎาคมถึง9ตุลาคม2,560ัรกเดือนหนึ่งกี่เดือนก็าเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลามเดือน ระหว่าง9กรกฎาคมถึง9ตุลาคม2560ทีมงานวิจัยและพัฒนาจะขอจัดกิจกรรมคนหาพระโสดาบันเอาให้มันให้จริงกันดูมันเป็นยังไงโสดาบันเอาให้มันชัดแล้วก็นิยามกันยืนยันกันแล้วพิสูจน์กันได้เลยว่าอ๋อคนนี้มีอาการ อย่างนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้ภายนอกเป็นอย่างนี้ภายในเป็นอย่างนี้เอาที่หลักฐานภายในนี่แหละจิตนี่แหละเป็นตัวยืนยันชัดเจนว่าอย่างนี้แหละคือโสดาบันอัตมาก,ก็เทปไปจนกระทั่งปากเปียปากแฉะหมดแล้วแต่มันก็จะกลายเป็นเรื่องกว้างเรื่องเรื่องก็ไม่เข้าใจกันได้ก็พยายามพยายามที่จะมากำกับกำชับ สำทับตีกรอบให้มันเข้าใจให้ได้ให้มันสื่อลงไปแล้วก็มองลงไปสภาวะนั้นอ่านลงไปสภาวะ,ะให้ได้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะนะมีคอนเท็กต์มีคอนเท็กต์อย่างนี้แหละมีกรอบของมันแค่นี้แหละคอนเท็กต์นี่มันแคบก่าคอนเทนต์แล้วนะ นะอย่างนี้เป็นต้นมันมีกรอบเท่านี้แหละนะต้นกลางปลายอยู่เท่านี้มีตรงนี้ให้ชัดเจนนี่คือความหมายของโซดาบันสมมติเช่นมีสักพ,พ้นความเป็นสก,กายะทฐิพ้นวิจิกิจฉาพ้นศีลปบตับปรามากอย่างนี้เป็นต้นหรือมีคุณสมบัติเป็นอาการของจิตมันโสตาปัณนนะอาวินิพาตธรรมนิยะตะนะสมโพธิปรายนะมันอย่างเงี้ย ไอ้ภาษาพวกนี้มันหมายถึงสภาวะอย่างไรใครมีอย่างนี้บ้างหลายๆคนมายืนยันกันมันก็จะอ๋อยืนยันกันละร้อยคนพันคนหมื่นคนตรงกันหมดเลยเข้าใจรู้กันได้มันก็เป็นทฤษฎีเลยมันก็เป็นทิฏฐิมันก็เป็นความรู้มันก็เป็นหลักการพูดก็รู้เรื่องแล้วก็รับรองกันได้ในคนถ้าใครสามารถมีแล้วก็ สื่อด้วยภาษาที่เรียนรู้กันนี่แหละอ๋อใช่คนนี้พูดถูกเขามีจริงหรือแม้คุณพูดถูกแต่เขายังไม่มีเราก็จะพยายามสืบค้นกันให้ได้ว่าและคุณพูดแต่ปากหรือเปล่าหรือไม่มีหรือคุณมีแต่คุณพูดไม่ถูกแต่คนที่พอสังเกตแล้วอ่านนะไอ้สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลคนนี้มันมีแต่มันพูดไม่ถูก มันมีแต่มันสื่อไม่เป็นคนที่มีปฏิพานปัญญาก็จะพอรู้ว่าไอ้คนนี้น่ยมันเซอเซอรมันมีสภาวะโสดาบันมันมีแต่มันไม่รู้มันสื่อไม่เป็นมันไม่รู้ภาษาเราก็จะเข้าใจกันได้เราก็จะค้นเอาความจริงออกมาได้นะเพราะงั้จะจัดกิจกรรมกันสังคมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สัปดาห์ละหนึ่งครั้งตลอดพรรษาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งตลอดพรรษาตามหลักเสะปฏิปทาสูตรหรือจรณะสิบห้าวิชาแปดเอาอันนี้แหละเอาหลักการของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาขยายความแล้วเอาไปใช้จับสภาวะกันเลยเป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์แบบที่พระพุทธองค์ท้าทายให้มาพิสูจน์ในทุกยุคทุกสมัยนะ พรั้งใครที่จะสนใจอยากจะมาร่วมกันพิสูจน์ได้ได้ว่าเอ๊ะมันพูดกันมานานแล้วก็มีกันในตำรับตำรามีในตำนานประวัติมาพระสมณะโคดมก็สร้างศาสนามาทั้ง2,500-600ปีกว่าแล้วพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็บอกว่าเหมือนกันหมดทุกองค์แหละความรู้อันนี้อันเดียวกันหมดแม้ที่สุดท่านอันเดียวกันของพระสมณโคดมกันเดียวกันเดี๋ยวนี้ก็ยังยืนยันอยู่ ผู้ยืนยันว่าตรงกันกับของพระพุทธเจ้าสมณโคดมก็ดีพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็ดีมันตรงกันมดสัจจะมีหนึ่งเดียวก็มายืนยันพิสูจน์กันจิมาพระนั้นใครจะไปศึกษาวิชาการอะไรแต่แขนงไหนในโลกนะเช่นทางเกาหลีเหนือเขาก็ศึกษาเรื่องอาวุธร้กาศให้มันเก่งขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเขาก็เสียเวลาแรงงานทุนร้อนเข้าไปเราไม่เอาอะพฤติกรรมอย่างนั้นเวลาแรงงานทุนรอนสมบัติแบบนั้น เราไม่เอาคุณอยากพัฒนาแบบนั้นคุณก็พัฒนาไปเราเลิกเราจะมาพัฒนาเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่า